มาครับผมนะฮะตอนนี้มาอยู่ตัวที่ 2 แล้วนะครับ ของการ UPDATE ตัวละครตัวใหม่ในเกม Soul Eye Demon Clown Horror จะเป็นยังไงไปดูกันเลยกับผีที่มีชื่อว่า Rocket Man นั่นเอง ไปกันเลยนะครับ ตัวที่ 2 แล้วนะครับ มาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยจะมีแอนิเมชันการเคลื่อนไหวยังไงนะครับ ไป โอ้เสียงมาแล้วนะครับ นี่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งค่านิดนึงนะฮะเพราะรู้สึกว่าการหันนี่มันเป็นอะไรที่แบบจุดใต้ตั้งต่อผมมากเลยนะฮะ คือแบบหันยังไงก็ลำบากนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็เก็บถุงตามปกตินะครับแน่เก็บถุงอีกแล้ว ต้องพูดสิว่าเก็บกล่องถูกต้องไหมเราจะวนเป็นวงกลมได้ไหม5 6ไหนขอดูฟังเสียงหน่อยนะครับผม อุ้ย เสียงเหมือนใครเคาะอะไรอะทุกคน นะฮะ โอเค อุ้ย จะมาหรือเปล่า เราไปก่อน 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 เฮ้ย มาแล้ว ไปก่อน โอ้ย มันมาแล้ว โอ้ ไปก่อน ไปก่อน โอ้ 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 พระเจ้า โอ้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 ยเสียงเหมือนเอเลี่ยนเลยทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน เก็บกล่องก่อน โอเค ไหน ขอลองฟังมาชัดๆนิดนึงนะ พอเถอะพอเถอะทุกคน อะไรของมันก็ไม่รู้ คือเหมือนมันเป็นตัวละครที่เสียงเหมือนคล้ายๆเอเลี่ยนอยู่เหมือนกันนะ มันพูดแบบไม่ค่อยชัดนะ แต่เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ผมแบบทำคลิปแยกออกมาอีกทีเป็นแบบว่าเฉพาะเสียงตอนมัน jump scare อย่างเดียวดีกว่านะทุกคน นี่ว่าผมพูดอะไรของผมเนี่ยทุกคนเหลืออีก2ถุงเหลือ2กล่องโจโจ bye bye โจ เอ้ยออกไปออกไปเนาะเอ้ยอย่าเข้ามา อีก2กล่องอยู่ไหนวะ นี่ไง19และ20อยู่ไหน กล่องที่20เป็นอะไรที่หายากมาก <laughs> หรือว่าผมว่าผมน่าจะพลาดแหละเกมมันไม่ได้บั๊กแหละแต่เพียงครับผมพลาด เดี๋ยวนะ จุ๊บ วิ่งมาตรงมีไหมตรงม้าหมุนไม่มีจริงเราเอากล่องมาแกล้งไม่ใช่ ไปดีกว่า bye bye ไปแล้วโว้ย ตกใจหมด จะโดนอย่างนี้ออกไปแล้วเก็บทุกของกล่องลูกน้องไปใช่ ไปดีกว่าทุกคน โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับผมกับผี Crooked Man หรือผีพูดมากนั่นเองนะ ผมไม่รู้ว่ามันคือผีพูดมากหรือผีพูดไม่รู้เรื่องนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ